หนึ а, okay. One, two, ่งสองซักแทกเขามีแนวอ้อมไทยไหม่ยต้องมาเสียตัวให้สวยกรเพยชอบว่าหนึ่งสองซักว้าเฮ้ยอี้น้ามึงก็ขายอยู่

เมไม่าวไม่ต้องไร้อนเยตัดออกไปเดียวใช่ไหมทำไมเขาทำมาอัปิดคนเดียวทำไมไม่ว้าฮ่าฮ่าฮ่าคุณปี๊ยโอย้อยโอยอ้ย